หากคุณผ่านมาเจอคลิปนี้โปรดหยุดฟัง ไพ่สองใบนี้มีคำตอบให้คุณ ถ้าช่วงนี้หัวใจคุณกำลังล้า เหนื่อยเงียบๆ แต่เจ็บลึก ไพ่พุทธานุภาพกำลังส่งสัญญาณสำคัญให้คุณ เริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตัวเอง เพราะพลังเมตตาในใจคือยารักษาแผลที่ดีที่สุด เมื่อเรากลับมารักตัวเอง จิตวิญญาณจะเปลี่ยนจากหม่นหมองเป็นแสง คนดีๆ จะเริ่มเข้าหา โอกาสจะเริ่มเปิดใจรับคุณอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จากนั้นเสริมด้วยบทสวดมงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนเกราะแห่งใจ ป้องกันคุณจากคนคิดร้าย วาจาร้าย และความอ่อนล้าในจิต บทนี้ช่วยยกระดับจิตให้มั่นคง ใจนิ่งแต่ทรงพลัง เหมาะกับทุกคนที่ต้องการยืนหยัดในความเงียบอย่างสง่างาม แนะนำให้สวดทั้งสองบทนี้ต่อเนื่อง 7 วันขึ้นไป เพื่อปลุกพลังใจ และถ้าสวดครบ 21 วัน จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ทั้งเรื่องในใจ งาน โชค และผู้คนที่อยู่รอบตัว อย่าลืมว่าพลังใจที่แท้จริงเริ่มจากการให้อภัยตัวเอง และวางศัตรูไว้ในความเมตตา แล้วคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่หาอะไรอีก เพราะทุกอย่างจะเริ่มไหลมาหาคุณเอง หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดี